ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไร กูไม่เอามันไว้แน่ ตูเกี่ยวอะไรด้วยวะ ไอ้เสือ
ครับพี่สิงห์
มึงเตรียมตัวไว้ดีๆ คืนนี้กูจะล่ากระสือ
เมื่อคืนนี้มันกินหมูไอ้สิงห์เหรอ แสดงว่าคืนนี้มันต้องออกล่าเหยื่ออีกแน่ๆ ใช่ผู้ใหญ่
โอ้ย
เพราะฉะนั้นคืนนี้เราต้องจับตัวมันให้ได้
เกือบไปแล้วกระบาลกู